ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องรูปธรรมของเสาเอกนะครับผมครับ Concrete core pillar นะครับ เสาเอกของชีวิตของคนเราเนี่ยครับก็คือ5บวก95นะครับก็คือ จิตสำนึก 5% นะครับแล้วก็จิตใต้สำนึกนะครับ 95% นะครับ ก็หมายถึง การมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะครับแล้วก็โฟกัสนะครับ ตลอดถึง การแปลงเป้าหมายนะครับให้เป็นมูลค่านะครับ สู่สังคมนะครับผมครับส่งมอบแต่สังคมนะครับเป็น mission หรือว่าเป็น purpose ของชีวิตนะครับผมครับ ครับก็ ผลก็คือว่า ความ อยู่ดีกินดีนะครับแล้วก็ความ สงบสุขในชีวิตนะครับก็เป็นผลลัพธ์นะครับที่เป็นรูปธรรมนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับเป็นรูปธรรมนะครับของ เสาหลักนะครับผมครับวันนี้ร้านลำพูนนิยมนะครับร้านพระเครื่องจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับเป็นสิ่งที่ชื่นชอบนะครับในงานศิลปะแล้วก็ธรรมะนะครับวันนี้ก็ จะแสวงหานะครับสิ่งสวยงามนะครับที่เป็น พุทธศิลปะนะครับเป็นพระเครื่องเกี่ยวกับพระเบญจภาคีนะครับผมครับก็เน้นเป็นพระเนื้อดินนะครับผมครับก็มีซุ้มกอผงสุพรรณพระรอดนะครับพระนางพญานะครับแล้วก็เป็นพระเนื้อผงก็เป็นพระสมเด็จนะครับครับ ก็มาให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับนักสะสมนะครับ ตลอดถึง ร้านลำพูนนิยมนะครับก็ยังสนใจนะครับในนวัตกรรมนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัทลิเชสนะครับครับก็ชามะนาวนะครับดีท็อกซ์4ระบบนะครับดีท็อกลำไส้นะครับดีท็อกตับนะครับดีท็อกระบบเลือดนะครับแล้วก็สร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะครับให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งนะครับผมครับครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เป็นวันใหม่นะครับ ก็ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับครับ ก็โดย ฐานของ core pillar นะครับเสาหลักของชีวิตนะครับครับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ